วิญญาณเจ้าขึ้นสวรรค์หรือว่า ตกนรกหรือไปไสก็ขอไถ่ขอถอนดวงวิญญาณพระแม่ธรณี จงเป็นสักขีพยานนำดวงวิญญาณของแม่มารับเอากองบุญเด้อ ครั้งนี้กินข้าวกินปลานำลูกนำเต้าแล้วจั่งค่อยกลับ มื้ออื่นเช้ารับกองบุญนำ ค่ะ ว่าอิทังเม ว่านำเด้อแม่เด้อ อิทังเม โภชนัง มัตตยา ตกัสสะ ทินนัง เอหิ ภูญชิตวา ตวัง สุคติง คัจฉะ สาธุ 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 ผู้ข้าไหว้พระบทพระบาท ขอไหว้พระธาตุเจดีย์ พระศรีมหาโพธิ์ พระเจ้าโกศตื้อติว ค่ะ จงให้ แม่มารับเอากองบุญในครั้งนี้ แม่หยังก็ว่าเด้อ ค่ะ พุทโธสวรรค์ธัมโม พุทโธสวรรค์ ธัมโม จักรวาล สังโฆนิพพาน ผู้ข้าเทอญ ค่ะ ให้แม่ได้รับเด้อ ครั้งนี้ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เด้อ คุณแม่เอ้ย ค่ะ ลูกหลาน ได้มาร้องมาลำ หมอลำกฤษณาบุญแสน ชินกรบุญแสง ค่ะ ได้มาลำ แบบโบราณเฮาก็มีประยุกต์นำ แม่ลาวบ่ไปไสดอก ลาวฟ้อนอยู่นำนี่นี่ล่ะ นั่งเบิ่งอยู่นี่ล่ะค่ะ เออ โอ้ยละนอ ฟ้าเอ๋ยฟ้าฮ้องขาย มาสุดแสนเสียดายแม่สมพรไล่ไปก่อน แสนอะไร อาวรณ์สุดเป็นห่วงอย่างยิ่งคะนิ่งทาน ผู้ล่วงไหล ผู้ล่วง ไหล โอ้ย นา นอ โอ้ย โอ้ย นา การทำบุญประคุณท่านสิเสร็จงานอยู่ล้อมล้อ พวกคุณแม่คุณพ่อมีปิติเสพซอยใจเสื่อน ซื่นบานเกตนาเจ้าท่านนั้นมีอยู่สองประการหนึ่งทำท่านถึงผู้ตายอุทิศไปถึงเท่ามีปูปลาอาหารเข้าหวานข้าวได้แจกจ่าย สมความหมายว่าให้ได้ ถึงท่านท่านผู้ตายอย่างที่สองนั้นได้กุศลใส่กับตัวหวังพลาอานิสงส์นี่ต่อไปภายหน้ามีจิตใจเลิงลาในผลบุญที่ได้ก่อ อุปมาคือห่อเข่าบัดหิวแล้วได้แบ่งกินสินท่านเป็นที่ตั้งมันแกนคือเสาหินบ่เสสวนเมาวิน เมาวิน เที่ยงตรงดำรงตั้งหวังวิมานทางหน้าเป็นนวา ลอยมุมฟังหวังได้ผ้าได้พึ่งจึงทำสร้างกูสู่อันจุดประสงค์นี้นั่นให้ทุกท่านเห็นประจักษ์ให้สมเกตนารมณ์ จังได้ทำทานไว้ฉันผู้มาฉลองให้ใครก่อนเสียอ่าน สิขอเอิ้นดวงวิญญาณพวกพลาขาบมี ยน คันไป แล้ว ก่อนหมู่เฮา ก่อนหมู่เฮา น้อ นา เอ้ยละนา ละคุณแม่สมพรทบพักเอ๋ยขอเชิญเด้อ ดวงวิญญาณเจ้าให้มารับปนพลาเอาเด้อแล้วก็โมทนานำส่วนบุญประคุณทานหรือว่าดวงวิญญาณของเจ้าเน่าอยู่กำทางทิศบูรพาเท้าทัตตาลัทธาจงบอกมาอย่ารอสาหรือว่าเน่าทางกำทิศทักษิณทางลิม ทา ท้าววิรุฬหาจงบอกมาอย่าซา มาปีที่ประสงค์หรือว่าเน่าอยู่ทรงทางทิศปัจฉิมลิมทะเล ลิมสมุทรได้บอกมาอย่ารอซาหรือว่าเน่าทางกำทิศอุดรซ่อนดีอยู่ท้าวกุเว ลุลาเจ้าค่อยสิบอกข่าวสารสาธุเด้อขอให้เทพทุกท่านเพิ่นเพียนปัตตภีธรณีวินอยู่ เมฆลาโนพื้นหมดทั้งผืนโลกากวางหมดทั้งปวงให้ลิงลำให้บอกกล่าวดวงวิญญาณ คุณแม่สมพรเด้อว่าพ่อบุญสวงพร้อมครอบครัวลูกหลานอยู่พี่ได้นำทรงกุศลหาได้ยินเสียงฉันจ่าให้ดงมา อย่าลอซาอย่าได้มัวเมาข้างหลงทางอยู่กลางป่ามาไวๆขันยาซา ป้า นา แม่นยานา มาเด้อแม่เด้อแม่สมพรเอ้ยมากินหวานมากินสมขนมห่อย่อหมกยกมาเป็นพาเวน พาเวนอิ่มนำคำเยี่ยมขันน้ำเทียมมาพร้อมผู้พันนันปุรี มีแต่ของดีๆจัดแจงไว้เรียบร้อยเชิญเจ้าให้ด่วนมาหรือว่าดวงวิญญาณของเจ้าอยู่กำบาดาลเมืองนาคหากได้หูทราบแล้วเชิญเจ้าให้ตาวมาหรือว่าอยู่ฟากฟ้าเขตคินดาวดึงสาธุเด้อ ขอให้เทวภายบอกดวงวิญญาณด้วยตกข้าวสวยได้ลงหมออเวจี เผากี เมียสมหอเนยบาดหากำเว้นนี้ได้ตกลงสู่คืนคุ้มไตว่าจีเผาสาธุเด้อขอให้ยมราชเจ้าปลดปล่อยดวงวิญญาณเด้อมารับทานการกุศลพรปนเป็นข้าวขังหวังว่าจอมใจเจ้าพญายมสิปลดปล่อย เด้อ ให้เวลาเพียงเล็กน้อย พอได้ว่าตาวมา แม่สมพรเอ๋ยหรือว่าดวงวิญญาณเจ้าของเฟื่อยน้ำก็ให้เจ้าหลีกเว้นเรียบลอกขึ้นมามีผู้ผาขวางทางจองหนึ่งเครือใหม่ขั้นมาห้อง หัวให้ วิญญาณเจ้าอย่าได้ของก่อข้าเด้อเมเนอขั้นมาหอดหัวหน้า อย่าได้ข้านอกก่อข่าว มาหอดพรกระเดาวิญญาณเจ้าอย่าได้ เว ลุยลำธารอย่ายานแค่มังกรหายเหงื่อควงเจ้าจะได้ตื่นท่วงให้เรียบลอกขึ้นมาได้ยินเสียงฉันจ่าให้ดุงมา อย่านานเนื้อละขันได้ยินเสียงเอิญ เสียงเคินเคิน เอินไปใส่ วิญญาณเอ๋ย ละแม่สมพรเอ๋ยวิญญาณเจ้าอยู่ใส ได้ยินเสียงกล่าวเอิ้นเชิญมาเข้าสู่สถานวิญญาณเอ๋ย โอ้ย นอ แม่สมพรเอ๋ยขันวิญญาณจะมาถึงแล้วในปะลำสถานที่อย่าเฝ้าขึ้นเมื่อนี้ให้อยู่น้ำลูกเต่า คอยท่าเบิงฉลองถ้าเบิงลำเบิงลองหมอลำใหญ่มาประจักษ์มาปักหลักการแสดงเพื่อฉลอง เจ้าคิดเห็นของคุณเขาจึงทำบุญหนุนสงจุดประสงค์ลูกเต้าได้ทำสร้างว่าทรงหาแม่นสยุฟากฟ้าเขตทินทางใดบุญกุศลให้นำไปทรงสนองคืนเจ้าตายไปแล้วก็อย่าเศร้าเอาวิมานเป็นที่อยู่ หมู่สนมหอมโล หอมคนพร้อมแหนมีตั้งแค้นปีไข่ม้วนดนตรีขับกลมอย่าได้ตอมโศกเศร้าขันสดชื่นอยู่ ส่วน และคุณพ่อบุญสวงพร้อมครอบครัวเอ๋ยผู้ทำท่านว่านั่นก็คือดังเดียวกันเด้อพ่อเด้อให้สุขสันต์เป็นปีอย่าได้มีภัยตวงอย่าได้มีมองเศร้าอันตรายอย่าบังเบียดฝูงเสนียดอย่าได้มาหอมล้อมโลกาพร้อมไม่ห่างหายชวีวันอย่าขี้ไล่ให้อ่องตองสดใสทางพลานาไม่ ให้ซุ่มเย็นเลิงเลือบุญสิขึ้นสนองเจ้าผู้ทำบุญหนุนส่งจุดประสงค์ทุกด้าน อย่าผ่านพอง แม่นละมุมาน ศรัทธาทานจง เจริญโอ้โอ้โอ้